<laughs> ไม่รู้มันกี่โลถนนสภาพเนี้ยเพราะว่าผมมาครั้งล่าสุดก็ ปีที่แล้วมั้งจำไม่ได้โอ้โห มอบเลยจังหวะนี้หลบไม่ได้ <laughs> โอ้โหอีกแล้ว เฮ้ย ชิบหาย ยกไหมนะยกไหมยกไหมยกเปล่ายกเปล่า ยกเปล่า ยกเปล่า แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือนิดนึงอ่ะ
มันขึ้นเลขอะไร
อะไรนะ47อะไรนะ
อ๋อเออ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SLOWBIKE เหมือนเดิม ไปขี่รถเล่นกัน เนาะไม่ใช่ขี่รถเล่นหรอกขี่กลับ น้ำมันเหรอ
ผมเติมลูกก็ได้
ไป <laughs> แต่ถนน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะช่วงนี้ ก็ขรุขระพอสมควรนะครับ ตกใจเอสพันยกล้อตะกี้ ไปแล้ว เนี่ยถนนดูดิ มันขี่เร็วไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องคอยระวังหลุม แต่ว่าพ้นจากตรงนี้ไปก็ทางดีนะ ไม่รู้มันกี่โลถนนสภาพนี้เพราะว่าผมมาครั้งล่าสุดก็ ปีที่แล้วมั้งจำไม่ได้เคยมาครั้งเดียวเอง โอ้โห มอบเลยจังหวะนี้หลบไม่ได้ โอ้โห เยอะเลย ขี่ช้าๆดีกว่าเว้ยเสียว เราไม่ชินทาง โอ้โห อีกแล้ว ทำอะไรของมันนะ โอ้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  โอ้โห ขับรถมาดาวอังคารป่ะวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหาย โอ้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  ดีนะไม่ล้างรถมาไม่งั้นเรียบร้อยต้องล้างใหม่ โอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว ต้องระวังทุกย่างก้าวนะครับเผลอไม่ได้เลย เผลอเป็นลงหลุมอ่ะ ก็ตามสภาพภูมิประเทศแหละเพราะว่า แถวนี้มันมีป่า มีถนนให้ใช้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ เนื่องจากแถวนี้รถ10 ล้อวิ่งบ่อยนะ รถพวก18 ล้อมันจะมีโรงงานอยู่ไหนไม่รู้ ทีนี้พวกรถ18 ล้อมันวิ่งบ่อยก็เลยถนนมันก็เลยพังเร็ว นี่เรียบร้อยหมดแล้ว มั้ง สงสัยตกใจไม่บิดต่อ <laughs> อ่ะ ขอใหม่ดิ ขอใหม่ ไปดิ เอาดิ เอาเอาเอา ได้แค่นี้แหละ ยกยาวไม่เป็นนะกำลังหัดอยู่ เอาขออีกรอบ จะเอาอีกเหรอ มาถ้าจะเอา อะไรผ่อนอะไรจะเอาอีกแล้วเหรอพอแล้วมั้ง เอาอีกดิ เอา ไป พอแล้วขี้เกียจตามถ่าย ยกไหมนะยกไหมยกไหมยกเปล่ายกเปล่า ยกเปล่า ยกเปล่า ไม่ยก โอ้โหโค้งโหดแท้วะ Z900 ก็ แบตน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนผมเปิดคลิปมันเหลือนิดเดียวเองก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ดูกันยาวๆต่อไปจนแบตหมดเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ